รองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางหรือบิ๊กเต่า เข้าไปจับ ทางฝั่งของพี่ศรีสุวรรณจรรยาหรือพี่ศรีผู้มีแสงในตัว เนี่ยนะฮะ ไปจับที่บ้านครับในจังหวัดปทุมธานีครับพร้อมกับเงินสดของกลาง 500,000 บาทที่ตอนนั้นพี่ศรีเนี่ยเหมือนกับโยนออกไปข้างนอกรั้ว
ใช่ค่ะ
จำได้ใช่ไหมฮะตอนนั้นเนี่ยแกไปจับตามหมายศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลางนะครับ ซึ่งตอนที่ตำรวจเข้าไปจับคุณศรีสุวรรณเนี่ยก็อย่างที่บอกแหละครับโยนเงิน ลงไปข้างบ้าน นี่นะฮะแต่ว่าสุดท้ายตำรวจตามยึดมาได้นะครับแล้วจากนั้นครับ ยศวริศชูกล่อมหรือเจ๋งดอกจิก หนึ่งในคณะทำงานเขตราชการที่ 11 เข้ามอบตัวนะครับในฐานความผิดเป็นเจ้าพนักงานเรียกรับผลประโยชน์เป็นเจ้าพนักงานละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบร่วมกันเรียกรับทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใดโดยสุจริต และข้อหาอื่นๆทั้งหมด6ข้อหานี่2คนนะฮะคือทางคุณเจ๋งกับทางฝั่งของคุณศรีสุวรรณนะคุณผู้ชมครับ ล่าสุดเป็นไงพี่หมวยวันตอนนั้นมีอีกด้วยใช่ไหม
ตอนนั้นมีอีก 3 คนค่ะ เป็นอดีตผู้สมัครสสของรวมไทยสร้างชาติคุณพิมณัฐฐาจิระพุทธิภาค แล้วก็ยังมีคุณเอกลักษณ์วารีชน คุณณภัทรประภา ข้อหาก็คือร่วมกันสนับสนุนการทำความผิดของเจ้าพนักงานของรัฐ แล้วก็มีข้อหาอื่นด้วยรวม 6 ข้อหา